สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอาชีพที่ผมอยากจะแนะนำให้กับผู้เล่นที่ต้องการความท้าทายนะครับ รวมถึงใครที่แบบไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะเล่นตัวอะไรดี หลังจากที่มีการปรับ อัปเดต rebalance นะครับของของปี สองพันยี่สิบห้า ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้บางคนอาจจะต้องเลิกเล่นตัวละครที่คุณชอบ แล้วหันไปเล่นตัวละครที่ มันเป็น meta เนาะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึง Tier List Meta แต่ผมอยากจะมาแนะนำตัวละครที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับ และปัจจุบันก็ยังมีคนหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะเอาไปเป็นตัวหลักตัวฟาร์ม เอาไปตัว พี วี พี หรือว่าเอาไปเล่นอะไรก็แล้วแต่เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบดูผมมาเนี่ยไม่ได้skip intro นะ ก็คงจะเห็นหมดแหละว่าณวันนี้มันมีตัวอะไรบ้าง แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเหมือนแบบพูดคุยแล้วก็มารีวิวคร่าวๆนะครับว่าตัวละครแต่ละตัวที่ผมหยิบมาเนี่ยทั้ง ห้า อาชีพเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง แล้วผมจะแนะนำเขายังไง แล้วมันเหมาะกับคุณไหมคุณก็ต้องตัดสินใจเอาเองนะครับไปถ้าไม่อยากเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ผมขออนุญาตฝากร้านเติมเกมไว้นิดนึงนะเอ่อคลิปนี้ถูกสนับสนุนโดยร้าน Gotji Shop นะครับบริการเติมเกมถูกดีปลอดภัยเติมไวแน่นอนนะครับ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนรูปภาพที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับที่เป็น Gotji Shop นะครับหรือจะเป็นตัว ไลน์ เองก็ดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไปเติมเนี่ยก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Atom Kenshiro ด้วยนะครับเขาจะได้สปอนเซอร์ผมต่อเนาะแน่นอนครับว่าร้านนี้เป็นร้านที่ผม เอ่อบอกกับทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยไปเติมแล้วก็มารีวิวให้พี่อะตอมฟังว่าเฮ้ยพี่ครับแบบว่าทำไมแบบร้านเนี่ยเติมไวมากแล้วแบบบริการก็แบบว่าโหดีประทับใจผมอยากจะใช้ต่อ ซึ่งผมก็แบบโอ้ my god นี่คือโอ้โฮมีน้องๆหลายๆคนน่ะก็คือส่งมาบอกผมว่าได้ไปเติมกับร้านนี้เนาะแล้วก็แบบบอกว่าใส่โคดผมด้วยซึ่งผมก็ต้องขอบคุณน้องๆเหล่านั้นที่ซิปมาด้วยนะครับใน Discord ประมาณสิบกว่าคนนะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็แบบโอเคถ้าไม่เป็นการรบกวนเนี่ยก็อาจจะขอให้ทุกคนไปกดไลก์กดแชร์เพจเวลาเขาลงเขาลงแบบพวกเอ่อขายของเกี่ยวกับ Black Desert ก็อยากให้ไปกดไลก์กดแชร์แล้วก็เอ่อรีวิวในร้านเขาก็ดีด้วยนะครับร้านเขาจะได้เติบโตแล้วพอร้านเขาเติบโตเนี่ยเขาก็จะมาสปอนเซอร์ผมมากขึ้นแล้วผมก็จะเติบโตไปกับทุกคนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับสปอนเซอร์ในคลิปนี้นอกเหนือจากนี้แล้วผมก็มีช่องทาง stream นะครับทาง Twitch นะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามกันคนละหนึ่งทีหรือว่าไปรับชมไปพูดคุยกันได้ถ้าเกิดว่าใครสมัครสมาชิกเนี่ยใน Twitch นะครับผมก็จะมีตัว Add-on มี combo ให้เพื่อนๆดูก่อนใครนะครับแบบว่าไม่ต้องรอผมทำคลิปเลยเวลาใครอยากเล่นตัวไหนทักมาบอกได้เลยนะครับสำหรับ Twitch Subscriber นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับยศ วี ไอ พี แล้วก็สปอนเซอร์ของการ live stream นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างในห้าอาชีพที่ผมจะแนะนำนะครับไปไปดูกัน อาชีพแรกคงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับถ้าผมไม่พูดถึงก็คงจะไม่ใช่คลิปที่ดีแน่นอนนะครับผมต้องพูดเลยว่าตัวเนี้ยจั่วหัวมาเลยว่าต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับก็คือ Witch Awakening นะครับเนื่องจากว่าตัว Witch Awakening เนี่ยมีการปรับมาเนี่ยตัว skill ของเขามีความรุนแรงมากขึ้นมี skill ที่กว้างมากเล่นง่ายสบายแล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่ายอดนิยมในปัจจุบันเนี้ยก็คือหลังที่เขาปรับมาเนี่ยเขามี skill ที่รุนแรงมีตัวลูกน้องที่ช่วยทำให้ skill เขามีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มมากขึ้นเวลาเล่นเนี่ยก็เรียกลูกน้องออกมาด้วยนะครับอย่าลืมถ้าเกิดว่าเราไม่เรียกลูกน้องเนี่ยจะทำให้ skill ของเราเนี่ยมันเบาลงเนาะส่วน Witch Awake เนี่ยความดีก็คือมันเล่นง่ายมากๆแม้แต่คนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยมาเล่นปุ๊บก็คือเล่นเป็นได้ไม่ยากแน่นอน skill ก็วนได้ แบบ แบบว่าเรื่อยๆอ่ะแล้วผมก็ทำคลิปไปแล้วเนาะเกี่ยวกับทั้ง Witch สืบแล้วก็ Witch Awake ครับเพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยผมขอแนะนำเป็น Witch Awakening ครับ พอเราพูดถึง Witch Awake แล้วเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่พูดถึง Witch สืบทอดนะแน่นอนว่าหลายคนคงจะเกิดคำถามที่แบบค้างอยู่ในหัวว่าเฮ้ยวันนี้ผมจะฝึกเล่น Witch สืบทอดหรือว่า Witch Awake ดีผมต้องบอกงี้ครับว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยมีความเอ่อมี damage ต่อ monster เนี่ยพอๆกันใกล้เคียงกันเลยครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีความชำนาญเกี่ยวกับตัว Witch สืบทอดมากๆเนี่ยกด combo ได้ไวมาก Witch สืบทอดก็จะทำ damage ได้มากกว่า Witch Awakening นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามากมากกว่าเนี่ยมันไม่ได้มากกว่าแบบเห็นผลอย่างได้ชัดเจนว่าแบบอุ้ยมันห่างกันเป็นหลักแบบหลัก หนึ่งถึงสอง คะแนนเช่นสมมุติถ้า Witch Awake ได้แปดคะแนน Witch สืบทอดก็ได้เก้าคะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันห่างกันนิดเดียวไม่ได้เยอะมากใน patch ปัจจุบันนะครับและอีกอย่างก็คือ Witch Awake เนี่ยมันเล่นง่ายกว่ามากนะครับมี ตัวปุ่ม Q เนี่ยที่สามารถตั้ง front guard ได้ แต่ว่าตัว Witch สืบเนี่ยมันไม่ได้มีแบบนั้นนะครับ มันก็อาจจะลำบากในการเล่นนิดนึงนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ Witch สืบทอดมากกว่า เพราะว่าตัวละคร Witch สืบทอดนั้นนะมี skill ให้เลือกใช้เนี่ยหลากหลาย เล่นสนุกเล่นเล่นเพลินนะครับ แล้วก็กดแบบกดมันมือมาก มันไม่ได้ปวดนิ้วขนาดนั้น และที่สำคัญก็คือตัว Witch สืบทอดเนี่ย ผมก็มีความชำนาญมากๆนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถรีด damage ของตัว Witch สืบทอดเนี่ยให้มันมากกว่าเจ้าตัว Witch Awake ได้มหาศาลเลยครับ ผมก็เลยมองว่าเนี่ยแหละครับคือตัวที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆทั้ง Witch สืบแล้วก็ Witch Awake นะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดู ถ้าชอบตัวธรรมดาง่ายๆก็ Witch Awake ถ้าชอบตัวท้าทายหน่อยก็เป็น Witch สืบแล้วกันครับ อีกหนึ่งตัวละครที่มาแรงมากๆนะครับเป็นกระแสในตอนนี้ก็คือผมบอกเลยว่าแน่นอนว่ามันต้องเป็น Wizard Awakening แน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Wizard Awakening เนี่ยครับจุดเด่นของเขาหลักๆก็คือเขามี skill damage ที่ค่อนข้างโคตรแรงใช้คำว่าโคตรแรงนะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเอา damage แบบ burst เนี่ยแบบว่าตุ้มตามตุ้มตามแบบว่า burst ให้มันตายไวๆเนี่ยผมคิดว่า Wizard Awake เนี่ยอาจจะตอบโจทย์กว่า Witch Awake นะครับเพียงแต่ว่าข้อเสียของ Wizard Awake เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดใครที่ยังเล่นตัวละครตัวนี้ได้ไม่ชำนาญนะครับเราอาจจะมีความจำเป็นต้องเอาอาวุธหลักมาใช้ด้วยนะครับก็คือ Shift X Shift Z แล้วก็ตามด้วย F ค้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวสอน combo หรือว่าสอนวิธีเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีต่างหากหนึ่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมว่ามีคนสนใจเกี่ยวกับ Wizard Awakening มากแล้วก็ขอให้ผมสอนนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ trick ด่วนๆตอนนี้ก็อย่าลืมสมัครสมาชิก Subscribe ที่ช่อง Atom Kenshiro บน Twitch ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกว่าฉันเล่นเองได้เนี่ยสำหรับตัว Wizard Awakening เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีเล่นง่ายเล่นสบายไม่ปวดนิ้วแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างต่อเนื่องด้วยนะครับยังไงก็เก็บเอาไว้พิจารณานะครับอีกตัวหนึ่งสำหรับ Wizard Awakening นะครับ ต่อมาจะอยู่กับพ่อหนุ่มสุดหล่อเกาหลีเกาใจนะครับก็คือตัวโดซานะแม้ว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าโดซาเนี่ยหลังจากที่มีการปรับมานะตัวละครของเขาเนี่ยมีความเบาลงนะครับแต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้แม้ว่ามันจะเบาลงเนี่ยแต่ว่า damage ที่ทำได้ความง่ายในการเล่นแล้วก็รวมถึงการมีความสำคัญต่อระบบปาร์ตี้เนี่ยยังมีความสำคัญอยู่มหาศาลนะเวลาไปฟาร์ม Golem สองเนี่ยยังคงต้องใช้โดซาในการเล่นอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าโดซาเนี่ยมันสามารถ combo กับพวกโจมตีเป็นเวทมนต์ได้นะครับผมก็เลยมองว่าปัจจุบันเนี่ยโดซาเนี่ยมันเอาตัวรอดได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มใน high tier low tier หรือว่า mid tier นะครับรวมถึงการเล่นแบบปาร์ตี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นดันอาร์โทสี่หรือว่าสาดำแบบท้าทายนะครับซึ่งเจ้าตัวโดซาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ขาดไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองสัมผัสกับตัวโดซา Awakening มั่ง เอ่อมันเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวอมตะนะตายยากยังคงต้องเป็นหนึ่งในตัวละครที่ยังได้ใช้กันอีกนานๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่มีการเล่นกับระบบธาตุแล้วก็เล่นกับการเด้งเลือดได้ด้วยเนาะยังไงก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวโดซา Awakening ครับ มาถึงตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ผมโคตรชอบนะครับ ก็คือ Dark Knight Awakening นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว Dark Knight เนี่ยเป็นตัวที่ผมอะเล่นมานานแล้วเว้ย มันเป็นเพราะอะไรรู้เปล่า มันแอบเก่งเงียบ เออ มันเก่งเงียบ มันเก่งฟาร์มมอนเงียบ คือดูเผินๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวละครมันเหมือนมันเกิดมาเพื่อ พี วี พี หรือเปล่านะ แต่ความเป็นจริงก็คือ เฮ้ย จริง ๆ มันเก่งนะ คือ skill เขาเนี่ยกดไม่ยากเลย เรียงจากอะไร shift คลิกขวา shift Q shift E สอง ครั้ง shift คลิกซ้าย แล้วก็คลิกขวาเนี่ย แค่เนี้ย combo มันก็หมดแล้วเว้ย และอีกอย่างอะตอนนี้เขามีการปรับ cooldown ของเจ้าตัวคลิกขวาธรรมดาของไอ้เจ้า Dark Knight มาให้มันมี cooldown ที่ลดลงนะครับ ทำให้เขาสามารถ combo ได้ flow ขึ้นนะ จากแต่ก่อนที่เราอาจจำเป็นต้องใช้เอ่อ skill ฝั่งสายสืบทอดนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้วครับ สามารถใช้ฝั่ง Awake pure ๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้ว ทำให้เราไม่ต้องสลับไปสลับมาสำหรับ Pre Awake กับ Awakening นะ ยังไงก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัว Dark Knight Awakening แรงเร็ว เล่นสนุกเล่นมัน พี วี พี ก็ได้ พี วี อี ก็ดีนะครับ และอีกอย่างก็คือเป็นตัวละครที่เอ่อมีการปรับปรุงมาแล้ว รู้สึกว่ามันจ๊าบมากเท่มาก ดูดาบดิ ดาบเรืองแสงขนาดเนี้ยทำไมจะไม่อยากเล่นล่ะ ดูดิ โอ้โฮ โคตรเท่บอกเลย ถ้าเกิดว่าใครมีดาบ อ่าเขาเรียกดาบราชันระดับ แปด นะ ผมบอกเลยว่า Dark Knight จะเป็นอีกตัวตัวละครหนึ่งที่แบบว่าใช้อาวุธได้ค่อนข้างคุ้มค่านะ เพราะว่าเขาเนี่ยเรืองแสงแบบเรืองแสงทั้งด้ามอะบอกเลย โคตรเท่นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ขอให้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Dark Knight สืบทอดนะ ซึ่งผมคิดว่าผมจะทำแน่นอนนะครับ ไม่ไม่ลืมนะครับทำแน่นอน เพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมกำลังฝึกเล่นอยู่ มันเป็นตัวละครที่คล้ายๆ Ranger Awakening เลยนะครับ มีความสามารถที่แบบว่าเยอะมากทั้งความเร็วในการเข้าข้างหลัง monster นะครับ การ warp ไปด้านหลัง การโจมตีที่กว้าง การโจมตีเดี่ยวก็มี โจมตีไกลก็มีนะครับ เป็นตัวที่มี front guard ด้านหน้าตั้ง Q ก็สามารถตั้งโล่ได้นะ และอีกอย่างคือเจ้าตัวเนี้ยมันเล่นสนุกโคตรๆนะครับ และอาวุธของเธอเนี่ยคือเท่มากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวละครที่มีความเร็วแต่ไม่เร็วจนเกินไป ไม่ถึงขนาดนินจาสืบทอด ไม่ถึงขนาด Sorceress Awakening เนี่ย ผมมองว่า Dark Knight สืบทอดก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการตัวกดเร็วๆ แต่ไม่จำเป็นต้องกดเร็วไปนะครับ กดแบบค่อยๆกดก็ได้ค่อยๆเล่นไปเนี่ย ผมว่า Dark Knight สืบทอดเนี่ยก็ตอบโจทย์อีกเช่นเดิมนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจตัว combo Dark Knight สืบทอดเนี่ยก็สามารถติดตามแล้วก็มาพูดคุยกับผมใน Twitch ได้ เพราะว่าช่วงนี้ผมเล่น Dark Knight สืบทอดบ่อยมากๆนะครับ มากๆแบบว่าเข้ามาก็อาจจะเห็นผมเล่นแต่ Dark Knight สืบทอดนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมอาจจะตอบคำถามในบางข้อได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Dark Knight สืบทอด ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวเท่ๆอย่างนี้ต้อง Dark Knight สืบทอดแน่นอนครับ เอาล่ะครับ ก็มาอยู่กันตัวสุดท้ายแล้วสำหรับตัวละครที่ผมกำลังจะแนะนำนะครับ ก็คือตัวละครนี้ก็คือตัวอะไรเอ่ย Hassasin Awakening นั่นเองครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะคิดอยู่แล้วล่ะว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งในตัวละครตัวนี้แน่นอนนะครับ Hassasin Awakening เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดูเผินๆจากภายนอกแล้วเหมือนจะเล่นยากนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วตัวน้องเนี่ยไม่ได้เล่นยากเลยนะครับ ไม่มีความยากเลยนะครับสำหรับตัว Hassasin Awakening ตัวที่มันยากจริงๆเนี่ยก็คือตัว Hassasin Hassasin สืบทอด แต่ผมเองก็ทำ combo เอาไว้แล้ว อาจจะไม่อาจจะไม่ได้มีคลิปที่ผมลงไว้ แต่จะเป็นตัว Subscribe ของช่องนะครับที่จะได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อผมอาจจะไม่ได้แนะนำตัว Hassasin สืบทอดในวันนี้ เพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยต้องใช้ความเข้าใจหลักความเข้าใจในหลายๆส่วนนะครับ แต่ต่างกับตัว Awakening ที่ไม่ต้องใช้ความเข้าใจเลยนะครับ เล่นไปตามเหมือนทุกตัวละครน่ะก็ลงคลิกขวาลง F กด F อะไรเงี้ยสบายมาก คือเป็นตัวละครชิวๆนะครับสำหรับตัวอะไรนะ Hassasin Awakening เนาะแล้วไอ้เจ้าตัว Hassasin Awakening เนี่ยมันมี skill หนึ่งเว้ยก็คือ skill shift ขวาใช่ไหมที่มันจะปั่นหมุนหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์ มันดูดเลือดเออไอ้ skill นั้นมันดูดเลือด เวลาเราไปฟาร์มโดเกบีหรือว่าไปฟาร์มป่าแอชเนี่ยไอ้ skill shift ขวาตัวเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากๆนะครับในการฟาร์มมันเคลียร์ลูกน้องได้เยอะเคลียร์ลูกน้องได้ไวแล้วก็ทางเนี้ยก็จะเป็น skill damage ที่แรงที่สุดของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเนี่ยผมว่าตัวเอ่อ Hassasin Awakening เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่รู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์ให้กับทุกคนได้ครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครประมาณ เจ็ด สายอาชีพที่ผมแนะนำมานะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันได้ไหมตัวละครที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันอยู่ใน list หรือว่าอยู่ในอยู่ในใจคุณบ้างหรือเปล่านะครับทั้งทั้งทั้งเจ็ดอาชีพตัวนี้เนาะสุดท้ายนะครับผมก็คงพูดเหมือนคลิปแรกนะครับ อี พี แรกที่ผมเคยทำมานะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นตัวอะไรดี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมบอกกับทุกคนว่าเอ้ยตอนที่ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วกำลังมองหาอาชีพที่จะเล่นในปัจจุบันนะครับ ก็แนะนำว่าเล่นตัวละครที่ตัวเองชอบอ่ะน่าจะดีที่สุด เล่นตัวละครที่รู้สึกว่าเรารักเราหลง เรารู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นเราแน่ๆมันจะต้องเป็นลูกเราในอนาคตแน่ๆเราเล่นตัวแบบนั้นน่ะดีที่สุดครับ เพียงแต่ว่าในปีนี้ที่มันมีการปรับ balance มาเนี่ยผมก็อยากจะเพิ่มข้อมูลให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะย้ายตัวละครไปเนี่ยเราจะย้ายไปเล่นตัวอะไรดีนะครับผมก็ขอนำเสนอทั้งเจ็ดตัวละครนี้นะครับและถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครแบบมีมีความรู้สึกว่าเอ้ยพี่ครับตัวนู้นตัวนั้นมันอาจจะดีกว่าเช่นวูคองเนี่ยมันเป็นตัวใหม่ skill มันแรงกว่ากว้างกว่าหรือว่าสนุกกว่าเงี้ยใครที่คิดว่ามันเป็น meta กว่าไอ้เจ็ดตัวที่ผมว่ามาเนี้ยคุณก็ไม่ผิดนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันว่ามันอาจจะเก่งกว่ามันเก่งกว่ายังไงมันดีกว่ายังไงก็มาพูดคุยกันหลักแล้วก็จุดประสงค์ของคลิปเนี้ยไม่ได้ต้องการที่จะมาเอามาถกกันว่าตัวอะไรเก่งกว่าตัวอะไรแต่อยากจะแนะนำให้กับหลายๆคนได้รู้ว่าทั้งเจ็ดตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครที่ตีเร็วตีแรงตีกว้างเป็นประโยชน์ต่อปาร์ตี้ที่สำคัญที่สุดมันไม่ได้เล่นมันไม่ได้เล่นยากจนเกินไปและมันไม่ได้เล่นง่ายจนเกินไปฟาร์มแล้วไม่หลับฟาร์มแล้วรู้สึกสนุก enjoy entertainment ไปกับตัวละครเหล่านี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ที่ผมลองทำมาแล้วลองคิดแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูที่จริงมันยังมีอีกหลายตัวละครนะไม่ว่าจะเป็นเมกุ Awakening Ranger Awakening เอ่อ Berserker สืบทอดไหม หรืออาจจะเป็น Assassin สืบทอด Warrior สืบทอดไหม Mystic Striker สืบอย่างเงี้ยที่มันเก่งๆทำไมผมถึงไม่แนะนำมาใช่ไหมแต่คนก็อาจจะมีคำถามแต่ผมเองก็ไม่ไม่สะดวกที่จะอธิบายในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไป แต่หลักของมันก็คือตัวละครพวกนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันต้องมีความใจรักในตัวละครเหล่านั้น เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งมันง่ายหรือยากเนี่ยผมก็ไม่รู้มันอาจจะแล้วแต่คนสำหรับผมอะตัวละครเหล่านี้มันมีความยากอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผมด้วยนะครับเจ็ดอาชีพพวกนี้อาจจะเป็นความ bias ของผมเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าให้ข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกได้ แล้วก็ติชมกันได้ครับ ผมจะพยายามปรับปรุงข้อมูลให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็สัญญาว่าเอ่อจะทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ต่อมาให้กับให้กับผู้เล่นทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ไม่น่าจะมีแล้วละผมขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ